ตรงไหนที่มันไม่มีคนอ่ะพี่เอ็กซ์โดดไปตรงไม่มีคนอ่ะ
โอเคได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ใช่ save ก่อนพี่ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเราเอาแต้มชัวร์เอาแต้มชัวร์
เอ๊ะหนีมัน
ไหน
พี่
ไม่พี่
เอาไงอ่ะ
ไม่มี
ให้มันลงไปก่อนไหม
พี่มันมี
ก็ใส่แบบไม่แต่ว่ามันลงก่อนนะพี่เราจะลงเหรอ
ไม่มี
พี่
ให้มันลงก่อนเลย
มันมี
พี่ถ้าแตกพี่ลบเท่าไหร่เดี๋ยว
โอ้ 70ดิ
พี่ต้อง โอ้โห
โอ้
ผมเอาง่ายๆผมต้องติดหนึ่งในสองอะพี่
โห
ต่ำกว่าสองไม่ได้อะไม่งั้นตกไม่งั้นลบ
สองนี่ก็ยังลบนะแต่พอทำใจได้ พี่แก๊สโคโน่สวน
สิบเอ้ยโคโดโคโด
มัน
ไอ้วอลมีป่ะ
ไกลแล้วพี่แก๊สระวัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอพักเบรกก่อนสองนาที
ไม่ต้องเบรกเดี๋ยวพาเล่นเอาดีๆเอาดีๆเนี่ยมันไม่เป็นไร
เออพี่มาเอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วพี่เอาจริงแล้ว
เอาดีๆเอาดีแล้ว
ผมไม่ตั้งใจกันอ่ะแล้วพี่ไปลงตรงนั้นทำไมอ่ะโอ้ยจะร้องไห้
ไม่พี่มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นพี่
ไล่อยู่ไล่อยู่
เห็นอะไรพี่ก็บอกอยู่ว่ามันลง
อ๋อฝึกฝนฝึกฝน
ว่างว่างไหมพี่ว่างไหมผมเล่นด้วยหน่อย
มาดิพี่มาเลย
เอ้ย
เลยพอดีเลย
พวกผมเล่นตึงนะเล่นซีเรียสเดย์พี่ไหวไหมล่ะ
โอ้โหพี่ผมระดับการเดินเกม
เอาเผื่อไม่อยากเผื่อพี่ไม่อยากเล่นแบบตึงไงเผื่ออยากเล่นแบบคลายเครียดไงอันนี้บอกก่อนว่าพวกผม
ไม่ไม่
ผมจริงจังเลย
เน้นบวกอย่างเดียวนะ
ได้อยู่เก็บแต้มใช่ปะล่ะได้อยู่ได้อยู่
ใช่พี่จริงจังมากพี่
เดี๋ยวเปิดพัดลมเลยชวนเลยพี่ผมเข้ามาแล้ว
ไม่ได้พี่
พี่แก๊สพี่แก๊สตรงผมพี่ตรงผมพี่มาไอวอลเพียบเลยมายาด้วยพี่ยาด้วย
สวยพี่สวย
พี่บิ๊กเอาป่ะพี่บิ๊กเอาป่ะ
อันไหนไหนไหนตรงไหน
ตรงผมตรงผมเนี่ยตรงผม
เอา
ไอวอลเอาอีกไหมพี่เอาอีกไหม
ไหนวะ
รีบเก็บเดี๋ยวพี่มันมาแล้วน่ะ
เอากี่อันพี่เอากี่อันพี่เอากี่อันพี่เอากี่อัน
เฮ้ยมันมา
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ย airdrop
ผมไหวผมไหว
โอ้ยเหี้ยพี่เอ็กซ์เอาผมมาทิ้งไว้ตรงนี้นะโอ้โห
หายแล้วไง ตัวเลย
แม่งของหมดนี่ก็ไม่รู้ว่าแบบใครจะโยนเกมไม่รู้แต่พวกเราตึงอะครับ
ผมก็บอกแล้วว่า
ไม่ได้โยนไม่ได้โยน
ผม 1-2 1-2ยืนตึงมาตลอดครับพี่เอ็กซ์ครับ
จะเอาพวกเราลงมันยากว่ะใช่ป่ะมุด
เออ
พวกเรามัน
แกไม่
โอ้ย
ตึงว่ะ
บิลบอร์ดว่ะ
แต่พี่เมื่อกี้นี้พี่แก๊สโคตรเอาเลยนะ แก๊สโคตรเอาเลย
ไอ้งั้นเกมนี้เดี๋ยวจะเป็นถึงตาผมกับตาอู่โชว์ละ
บอกแล้ว
ใช่
ผมไม่ยอมเลยขาดพูดเลย
ไม่คิดว่าพี่แก๊สจะได้ที่หนึ่งนะเมื่อกี้ได้เก็บสามเลยคนเดียวเลยโอ้โห
จริงๆเมื่อ
มันโอกาสหนึ่งในล้านนี่
หนึ่งในล้านที่จะเกิดขึ้น
เออ
กี้ถ้าเล็บนะเครียดเลยเครียดเลยผมโวยวายจริงๆฉันพูดเลย
ใช่ใช่
ไม่ลบไม่ลบ
อยู่ดีๆเราก็ไปเล่นสี่จตุรเทพสี่มุมทำไมได้ยังไง
โอ้ก็บอกว่าอย่าไป
ไม่
สู้สมรภูมิ
ไปบางครั้ง
ก็
เอาตัวรอดสู้อย่างมี
พี่บอก พี่
เอ้า
สไตล์
ก็พี่บิ๊กบอกว่าอะไรนะถ้าผมตายก็
บอก
แชมป์อยู่แล้ว
เอา ก็คิดว่าพี่เอ็กซ์จะพาไปยึด position ที่สวยงามใครจะไปรู้ว่าจะเอาเราไปปล่อยกาวแล้วก็
ไม่ผม ผมแก้ไปแล้วผมแก้
ไปผู้เดียวหนี
ปุ่มไปนี่มาแล้ว ให้ผมโดดใช่ไหมพี่
ลงไหนอะพี่
มา
โอเค
ลงฟ้าเลยไหมหรือไปไหนลงสีเหรอ
ไม่เราโดดตรงที่ไม่มีคนป่ะ
ตรงไหนที่มันไม่มีคนอะพี่เอ็กซ์โดดไปตรงไม่มีคนอะ
โอเคได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ใช่ save ก่อนพี่ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเราเอาแต้มชัวร์เอาแต้มชัวร์
ได้เลยพี่
ใช่ค่อยไต่เข้าวงปะ
ใช่
ไม่
ชิ
เอ
เอาชนะนะไม่ได้เอาเล่
วๆไป
า
นโปรเอาเท่นะไม่ได้เล่นเอา
ผมดูท้ายแบบแม่นมากพี่โดดยังไงก็ไม่เจอคนหรอก
เฮ้ยมันมีขวาด้วยพี่หนีมัน
ไหน
พี่
ไม่พี่
เอาไงอะ
ไม่มี
ให้มันลงไปก่อนไหม
พี่มันมี
ก็ใส่แบบไม่แต่ว่ามันลงก่อนนะพี่เราจะลงเหรอ
ไม่มี
พี่
ให้มันลงก่อนเลย
มันมี
มีไม่เท่าไหร่มัน
มันไม่ทันแล้ว
ได้เหรอ
มันไม่ทันแล้วพี่
แล้วลงอีกมุมนึงก็ได้ชิบหายแล้ว
ผมไม่เห็นเลยพี่ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
เอาตายหาแล้ว
แล้วมันเหลือ
ผมไม่เห็นผมต้น
ไงดีวะ
สอง
ผมไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้สัส
ชิบหายเนี่ย ตายจริงเนี่ย
แล้วกู
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นโทษทีพี่
ชิบหายแล้ว
เชียละเชียละ
เฮีย
เชียแล้ว
พี่เอกแล้วพี่ดูพี่เอาผมมาทิ้งไว้ตรงเนี้ย
มาผม มาผมมีปืนผมปืนแล้วมา
ชิบหายแล้ว
เจอแล้วเจอตัวนึงครับพี่เจอตัวนึง
เออ
ยังไม่มีปืนเลยนะหลบมุมก่อนเดี๋ยวช่วยไม่ได้เด้อ พยายามเอาหลังชนฝาไว้ก่อนน่ะ ไม่ต้องเปิดแบบ
พี่กูไม่ได้หลังชนฝามึงเงยหน้าขึ้นมามองดูกูข้างบนนี้ด้วย
ช่องโหว่เยอะ เชี่ยไปทำอะไรข้างบนนั้น
พี่เอกเอามาปล่อยอ่ะ
โอ้
พี่เพียกไปไว้ครับผม ลงมา
อะไรเดียวนะ
พี่อ่ะพี่หันล่มมาใส่ตรงนี้นะ
พี่ เร็ว ช่วยเคลียร์
มาไงอ่ะพี่
ลงยังไงมันอยู่หน้าผมเนี่ยข้างโกดังเนี่ย
มันลงไม่ได้เหรอ
เปียกทำอะไรน้องเนี่ย
โอ้ยพี่โทษ
มันลงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่หน้าโกดัง
พี่แก๊ส
ไม่
เลย
ปกติผมโดดแบบไม่ค่อยเจอคนไง รอบนี้ผิดพลาดทางเทคนิค
เชี่ย
ชิบหายแล้ว
มันอยู่หน้าผมสองตัวเนี่ยข้างโกดังอ่ะที่มันมีรูเข้าอ่ะ
อยู่ตรงพี่มี
ผมเห็นสองตัวเลยสองตัวเลยชัดเจน
ตรงไหนนะพี่ตรงไหนนะพี่บิ๊ก
ด้านขวาอู่ด้านขวาที่เขาชอบปาระเบิดกันอ่ะฝั่งหนึ่งอ่ะไม่ใช่ฝั่งอู่อ่ะ
ลังใหญ่สองตัว
โอเค
ลังใหญ่สองตัว
พี่แก๊ส
มันอ้อมไปด้านหลังแล้วอู่
หน้าพี่ พี่อู๋ระวัง
ชิบหายพี่แก๊สตรงนี้ซ้อนหน่อยพี่เอ็กซ์ระวังระวังระวัง
มาแล้วผมมาแล้วพี่ มันหนีมันถอยเหมือนกันพี่
เฮ้ยมันไต่แรงเหมือนกันว่ะเฮ้ยถ้างั้นแสดงว่า ฆ่ามัน
เชิง เอาเราเอามันได้นะ ถ้าออกขวาพี่แก๊สยิงได้เลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้ผมไม่มีปืนพี่ถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้ไม่ได้ อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืน
นี่มีปืนทักกระบอกเลยเหรอพี่ อยู่หน้าเราพี่อยู่หน้าเรา
แต้มผมจะตกพี่
เสียงอยู่ด้านหน้าเลยอ่ะ
เฮียแล้วกูลงไปกูทำอะไรได้ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ได้ว่ะเราต้องหนีออกจากตรงนี้ว่ะ
ไปเข้าหัวเม็ดหนึ่งพี่เข้าหัว180เข้าหัว
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่มีปืนเลยไม่มี
อุ้ยหลังเข้าอุ้ยหลังเข้าพี่โอ้ พี่อู๋ชุบได้พี่อู๋ชุบได้พี่อู๋
กูโดนยิง
โอ้
พี่แก๊สชิบหายแล้ว
พี่แก๊สมึงถอยมาพี่แก๊ส
เดี๋ยวไปชิม
พี่แก๊สมึงถอยมา
ตีใหม่ ตีใหม่พี่แก๊สหนีไปพี่แต้มรถนะ
พี่แก๊สหนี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 
พี่แก๊สถอยมาก่อน
ไปชูพี่แก๊ส
ได้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
พี่แก๊สเกมเมื่อกี้มันฟุกมึงไม่ได้เก่งขนาดนั้นพี่มึงถอยมา
พี่ กำลังไปกูกำลังไปเย็นเย็นทุกคนเย็นเย็น แล้วพี่บิ๊ก้โอ้โห
โอ ย
ทำยังไงดีวะถึงจะรอดได้วะ
ผิดพลาดทางเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิค
จะรอดได้เนี่ยไม่น่าจะรอดว่ะไม่น่าจะรอดว่ะ
รอดพี่รอด
พี่แก๊สโคโน่พี่เปิดแล้วพี่ก็วิ่งดิ
พี่แก๊สวงฟ้า
ไม่เอาเดี๋ยวรอมันยิงอยู่ค่อยโคโน่
ชุบได้พี่
ไป
โอ้ยอย่าตายซะขอร้องล่ะเดี๋ยวกูว่ายน้ำได้ไหมเนี่ยกูกลัวตาย
ตรงนี้แล้วก็เอาต่อโอ้เรียบร้อยโคโน่วิ่งพี่โคโน่วิ่งไม่งั้นมึงตาย
วิ่งวิ่ง หนีไปพี่
กลัวข้างหน้ามีอีกอะอยากเก็บโคโน่ไว้ก่อนเอาไว้นาทีสุดท้ายฉุกเฉิน
ข้างหน้าไม่มีหรอกพี่
มันยังตามมาเอากูอยู่เดี๋ยวโคตรแม่มึงจองล้างจองผลาญเดี๋ยวกูทำอะไรให้มึงเนี่ยแม่งกูไปฆ่าแม่มึงดิ
มันไม่
โอ้โ
มันไม่มีใคร
ไอ้เนี่ย
ห
มันไม่มีใครลงหรอพี่
ตาม เอออูร้องเพลงเอ็กทัวร์ดิ
ฉันภูมิใจที่ได้เป็น X2 ไผเสียวเยาะเย้ยก็สร้างละเว้ยด่ากู
เออ ไม่น่าใช่เลย
พี่แก๊สชุบได้พี่ไม่มีตัวไม่มีตัวพี่
ไม่น่าใช่เลย ขอให้ผมสามารถชุบเพื่อนผมได้สาธุ
แตกดิถ้าแตก
ผมไม่อยากแตก
คาถาบังตาพี่อย่าให้มันเห็นเรา
พี่ถ้าแตกนี่ลบเท่าไหร่เดี๋ย
โอ้ 70ดิ
พี่ต้อง โอ้โห
โอ้
ผมเอาง่ายๆผมต้องติดหนึ่งในสองอะพี่
โอ้โห
ต่ำกว่าสองไม่ได้อะไม่งั้นตกไม่งั้นลบ
สองนี่ก็ยังลบนะแต่ถ้าพอทำใจได้
เออ
ได้อยู่พี่แก๊สพี่แก๊สได้อยู่พี่อีกแค่15 วิเท่านั้น
พี่แก๊สโคโน่สวน
สี่เอ๊ะโคโดโคโด
สวนมันสวนมัน
ไอ้วอลมีป่ะ
ใกล้แล้วพี่แก๊สระวัง
ไอ้เหี้ย
มันแอคด้วย แอะดูมันเต้นดูมันกวน
เย็ดสดนะ
ดูสิ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เย็ดสดกูไม่ได้หรอก
อมโรยเกลือด้วยพี่
มันเลยด้วยอ่ะมันเต้นผ้าพ็อปปิ้งผีดิบด้วยแบบโอ้โห ไอ้มา
โอ้โอ้แรงแกนเลยแรงแดงทั้งนั้นเลย
โอ้ วัน
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โทษทีพี่เมื่อกี้โทษทีเอาจริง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 แล้วเอาจริงแล้ว
โอ้กว่ามันจะได้70คืนนี้มันนานมากเลยนะเว้ยพี่
โอ้ปวดหัวปวดหัว
โอ้เครียด
ที่12อย่างน้อยเราก็ไม่ที่โหลนะพี่นะ
ปวดหัวเลยอ่ะ ยังเต้นใส่ผมอยู่เลยอ่ะพี่มันยังเต้นใส่ผมอยู่เลยดูดิ
ผมเอาดีๆแล้วมาพี่มา
คนจะขึ้นแกนกัน
โอ้ดมอย่าดมเลย
กูลบ56เล่น2เกมไม่ได้คืนเลยปวดหัว
มันวิ่งตามมาแต่โรงไฟฟ้าพี่
โอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอพักเบรกก่อนสองนาที
ไม่ต้องเบรกเดี๋ยวพาเล่นเอาดีๆเอาดีๆเนี่ยมันไม่เป็นไร
เออพี่มาเอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วพี่เอาจริงแล้ว
เอาดีๆเอาดีแล้ว
ผมไม่ตั้งใจกันน่ะแล้วพี่ไปลงตรงนั้นทำไมอ่ะโอ้ยจะร้องไห้
ไม่พี่มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นพี่
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นอะไรพี่ก็บอกอยู่ว่ามันลงมามันลงมามันโอ้โห
ไม่ผมแบบ
พี่คนโอ้โห หัวผมโอ้โหจะชนกันอยู่แล้วเหรอพี่บนอากาศอะไม่เห็นเลย
ผมลืมหันด้านขวาไงหันดูด้านขวาไงพี่
ไม่เป็นไร
ถือว่าคุ้ม
ต่อเนื่องกันเราต้องที่หนึ่งต่อเนื่องกันอีก5 ตาพี่คุ้มคุ้ม ไม่ตึงพี่เราแรงสูงมันไม่ตึงพี่
จริงพี่ก็เชื่ออย่างนั้นว่ามันไม่ตึง
เอาจริงเอาจริงพี่เอาจริงละหลังจากนี้จะ
อะไรนะ
ลงที่หนึ่งทุกเกมพี่ ได้ตามคะแนนคืนได้
เพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากเวลาผมแบบลงคลิปเวลาผมแบบ stream อะไรอย่างเงี้ยนานๆทีมันเด็กมาอยากดูว่าแบบพี่แก๊สแบบแกนให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอาขึ้นแรงแกนเหรอพี่
ซีซั่นนี้ตั้งใจมากคุยกับบิ๊กเลยว่าทำเป็นเพื่อนหน่อยไปด้วยกัน จะแกนให้ได้ซีซั่นนี้
ได้พี่
มันจะรีแล้วเด้
ใช่อะดิไม่กี่อันนั้นเนี่ยก็เลยถึงได้โหมไง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โหมเล่นหมดวันหมดคืนกับบิ๊กเนี่ย
พี่จะโดดหรือให้ผมโดด
มาโดดเองไม่เอาพี่เอ็ก
โอเคได้พี่ได้ พี่แก๊สเบอร์สอง อ่า
ชอบนั่นนู่นนี่อ่ะพี่เอ็กเนี่ย
มาขอจริงจังแล้วนะผมเครียดแล้วนะ
ปกติแกก็ตึง
ผมเครียดแล้วนะ
ปกติก็พี่เอก็ตึงตึงยิงหัวโป้งหัวโป้ง
แต่ทำไมวันนี้ทำไมเล่นแบบนี้
เอาไม่มันไม่มีปืนไงเมื่อกี้เนี้ย
แปลกๆนะเราอ่ะแปลกๆนะผมเริ่มระแวงแล้วผมจะไม่วิ่งข้างพี่แกพี่เอ็กแล้ว
ไม่ มันล้าไงมันไปดูน้องซ้อมมาก็แบบเราก็ไม่ได้วอร์มด้วย
พี่แก๊สไปบ้านเกิดเราพี่แก๊สบ้านเกิดเรา
แต่ได้อยู่แต่เล่นได้อยู่
ได้เลย
ลงปี
นี่แหละแม่กูเบ่งกูตรงนี้แหละเบ่งออกตรงนี้เลย เฮ้ยมันมี
แก๊ส
โอ้ยพี่เยอะเลยนะพี่เยอะเลยนะพี่
เราลงนี่ก่อนเราลงนี่ก่อนเราลงเขื่อนเราลงเขื่อน
สองตีนะ
พี่มึงอย่าลังเลพี่เอาสักที่
บ้านน้อยก่อนลงบ้านน้อย
เอาไหนพี่เอาไหน
บ้านน้อยเขื่อนเนี่ย
มันมีให้เปล่าเหรอพี่
วันนี้ค่อยขึ้นไปเลยพี่
โอเคได้พี่ได้
เอาชัวร์นั้นชัวร์เราเล่นชนะไม่เล่นเอาหล่อเอาเท่พี่
เดี๋ยวเราวางแผนเราจะอ้อมขึ้นเขาซ้ายเข้าหลังลงสีแล้วค่อยไปตีตลบหลังมัน
ได้พี่ออมซ้ายใช่ไหมพี่
โอเค
ใช่พี่อ้อมซ้าย
แล้วไปไหนต่อ
มา
อ้อมซ้ายเป็นหลังลงสีไงพี่ไปตลบหลังมัน
อ๋อโอเคพี่
อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวรอให้สัญญาณก่อนนะ
ได้พี่ได้ มันยิงกันแล้วพี่มันยิงกันแล้ว
แป๊บนึงรอก่อนพี่รอก่อน
โอ้ยพี่คือถึงเร็วแท้
มาบิ๊กมามาบิ๊กมา
พี่มันบอกดูพี่
กำลังไปพี่
มาเร็ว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 
รอด้วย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 เราเอาชัวร์พี่เอ็กใจเย็น
เรียกรอด้วยดิพี่
โอ้ดาวสองพี่ดาวสอง
พี่
ดาวสอง
พี่เอ็ก
ตัว
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ดูอยู่พี่
เดี๋ยวพี่เก่ง
พี่ไหวเหรอ
ลองไปพี่ลองไป
พี่บนเขาบนเขาบนเขาตัวนึงเจ็บหนักเจ็บหนักพี่เจ็บหนักเจ็บหนัก
โอ้พลาด
ไม่พลาดไม่พลาดพี่ตั้งใจมาก
หน้าอูหน้าอูหน้าอูขวาหนึ่งขวาหนึ่งอู45 45
พี่หน้าโกดังพี่เอ็กหน้าโกดังพี่เลยกำลังจะขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
เคตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ อูชั้นหนึ่ง
ดาว
อูชั้นหนึ่งล่างหนึ่งช่วยอูหน่อยช่วยอูก่อน
สวยพี่
ตายตายมันตายพี่
เคบนเคลียร์บนเคลียร์ล่างเคลียร์
ตายตายตายสอง
โอเคพี่สวย
แล้วลงรถอีกหนึ่ง
สวยพี่สวย
หมดไหมหมดไหม
ไม่หมดนะไม่หมดไม่หมด
พี่มันสังหารเลยนะพี่อูว่าหมดตัวสุดท้ายที่อูฆ่า
หมดเหรอโอเคหมดหมดโอเคหมด
สบายพี่ลูกซองสองนัดอยู่นี่พี่ศพนี้สวยเลยสวยเลยของเราละบ้านเรา
อย่ามายุ่งอย่ามาเยี่ยมกับนี่มันบ้านเกิดกู เนี่ยแม่กูเบ่งกูออกไปตรงนี้เลยเนี่ยกูจำได้
มุมนี้เลยมุมนี้เลยมุมที่พ่อกับแม่กูได้เสียกันเนี่ยมุมนี้เลย
โอ้พี่ถ้างั้นถ้าพี่ลงแต่ลงสีนี่ถ้าแบบ FC เจอชื่อ Get X2 นี่เขาจะไปลงมางัดเลยเหรอพี่ไม่เปลี่ยนบ้านลงเหรอ
มาเลยยินดีต้อนรับพี่
มาหน่อยมาหน่อยครับอยากโดนครับผม
เหงาเหงาลงสีเหงาเหงา
ทุกคนครับตอนนี้ผมปิดไมค์นะฮะเดี๋ยวผม จะไปเล่นคนเดียวนะครับให้พี่แก๊สหัวร้อนกับพี่บิ๊กแบบเพราะว่าแกซีเรียสมากแล้วแกแบบแกคุมโซนนะพี่แก๊สแกคุมโซนดีมากคือแบบใครออกนอกรัศมีเนี่ยแกจะตามแล้วแกจะทักแล้วเอ๊ะไปทำไมพี่เอ็กซ์ไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะแอบไปเล่นคนเดียวนะครับผมให้พี่แก๊สได้หัวร้อนอีกนิดนึงตอนนี้แกจริงจัง gaming อยู่นะตอนเนี้ยดูหน้าตาแกเล่นเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ นี่หน้าตาพี่แก๊สกำลังจริงจังอยู่เลย
ไม่อยู่มั้งเมียเรียกบ้านน่ะ
เออพี่นุกเรียกพี่
อ๋อพี่มาอยู่ด้วยกันก่อนพี่มาอยู่ด้วยกันก่อนพี่เดินเดินเกมมาด้วยกันพี่มัน
ได้แป๊บนึงพี่ได้พี่เนี่ยผมมาเก็บไอ้ยาก่อนมียาอยู่ตรงสะพาน
จะพลาด มาด้วยกันก่อนจัง
ว้า มีตัวพี่
ฮะ
เจอโอ้
กลับมาช่วยกลับมาช่วยกลับมาช่วยพี่
มาดิมึงอะไรมึงเนี่ย โอ้โหจะมาลักไก่ลักเป็ดแถวนี้ไม่ได้นะไอ้หำ
หมดเลยพี่
หมดพี่หมด
หมดแล้วพี่มาคนเดียว
เดี๋ยวผมรอแถวนี้นะพี่
โอเคพี่โอเคเดี๋ยวเราไปหา
แคมป์รอแถวนี้ผมดูให้
ต้องไปไหนพี่เอกมัน
เหี้ยหัวใจเกือบวาย
ได้พี่
อุ้ยมาตัวเดียวเฉยอะไรวะ
พี่เอกรอก่อนพี่รอก่อนอย่าเดินดิ
ได้พี่ได้
ไหนไปไหนเขาดื้ออีกแล้วพี่แก๊ส
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ป้า 200 เมตร
ไม่มันมาเช็คคนให้ไงแบบดูที่ให้ก่อนไงพี่
เอาพี่เอกมาเร็วอยู่ด้วยกัน
ผมมีไอ้วอลเยอะอยู่พี่เดี๋ยวผมอันนี้ได้อยู่ถอยได้อยู่ถอยได้พี่มันมีคนชุบกันตรงเต็นท์เด้อ ซ้ายมือสุดอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าเราเคลียร์โซนนั้นเราจะเล่นง่ายอยู่นะพี่
เออเออใช่อยู่นะ
พี่แค่ตรงชิวป่ะพี่
ไม่เคลียร์ตรงชุบคนมันน่าจะไม่ครบพี่เราสี่คนเราน่าจะไหวนะ ผมขอผมมาอัพ
มาดิมาพี่แก๊ส
โอเคโอเค
เกาะแป๊บนึง
ได้ผมวิ่งไวเลยผมวิ่งไวเลยผมวิ่งใส่เลย เดี๋ยวผมจับให้พี่
เอ้ามันไม่ชุบกันแล้วเหรอทำไมมันชุบไม่ติดนะน่ะมันชุบอยู่มันชุบอยู่
อยู่ชุบอยู่
นานมากพี่
ทันปะวะ
มันเอออยู่ไปพี่แก๊สไอพี่ก็ถึงแล้วไป
เจอมันเจอ
เอายัง
เจอมันเจอ
ทำไมไม่ช้าสาม
พี่ระวังเด้อพี่ไปสองคนระวังเด้อ
เอ้ยไม่ได้วะ
เฮ้ยมันไม่มีคนมันบั๊กมันบั๊ก
มันเจอเราแก้มันเจอเราแก้
มันหลอกมันหลอกมันหลอกล่อเรามามันบั๊กกันเนี่ย
บักกับพี่
โอ้มันบั๊ก
เออว่าทำไมมันนานจัง
โอ้ โหขี่
มันต้องอยู่แถวนี้เลยพี่ทั้งนั้นอ่ะ ทีมอื่นก็น่าจะเห็นเหมือนกันอ่ะทีมสายล่าคิวอ่ะ
เออมันก็น่าจะต้องมาเนาะ
เออ มันรวมมันจะรวมตรงนี้แหละเรารอดักสักหลังหนึ่งไหมรอมันเดินผ่านมา
ได้พี่เล่นแถวนี้พี่อย่าไปไกลเด้อ
มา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 พี่เอกอยู่ด้วยกันหน่อยพี่
พี่ผมมาอัพเกาะไว้มึงพี่ มีที่อัพเกาะอยู่มันเขียวพี่แคมป์กันเหรอ
เออเคยอยู่พีคเลยไหม
พี่เราอยู่เป็นที่ดีกว่าพี่
โอเคได้เลยพี่
ของคนแล้วเนี่ย
พีคเลยก็ได้นะยาวๆได้อยู่นะ
เออเออ
กลางวง
ของพร้อมอยู่พี่ของพอมีเล่นแล้ว
มาหน่อยพี่มาหน่อยมาหน่อย
กำลังกลับไปพี่
บ้านฟาร์มไหม
โอเคพี่โอเคเจอกันบ้านฟาร์มเด้อเจอบ้านฟาร์มพริกนะไม่วอลเลยว่ะไม่ค่อยมีของเลยมีแต่กระสุนเนี่ย
ไอ้วอลเหรอพี่
วัวน้อยมากครับ
มีอยู่พี่มีอยู่มีอยู่พี่มีอยู่
เออแบ่งหน่อยพี่แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
แป๊บพี่แป๊บ
เฮ้ยนี่ไงผมไปเอาบอลลูนก่อน
มียาไหมพี่ยามีไหม
ยาก็ไม่ค่อยมีพี่ของไม่ค่อยมีกระสุนนะพี่
เดี๋ยวพี่ตรงนี้ได้พี่ตรงผมอ่ะพี่
เอาไหมแบ่งเนี่ยแบ่งก็แบ่งกันนี่มาอูมา
มาดิ
ไหนพี่
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงไงเอายาพี่เอายาไหม
เอาเลย เอาพี่เอา
เอาพี่เอาเก็บพี่เก็บเก็บ
เอ้าเหี้ยเป็นไรตายอ่ะสองคนน่ะ เอ้า กลัวมันแปลกๆมีคนรอดคนเดียว
ดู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 คนดูดู แกเครียดแกกำลังเครียด เปิดมาก่อนทุกคนแป๊บนึงนะ
พี่เอ็กซ์จะไม่สามารถแกล้งเราได้
ฮะ
กลัวเราโดนอยู่ตอนนี้เราโดนตอนนี้เราโดน
เราซื้อประเด็นคือเราซื้อที่ไหนอ๋อนี่ไง
ไม่ใช่พี่
นี่ไงพี่กำลังวิ่งไป
ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่
แล้วพี่เอ็กไม่ปิดไมค์พี่เอ็กไม่ปิดไมค์
ไม่ต้องห่วง
อ้าวแล้วพี่แก๊สตายได้ไงอะพี่
ดูดิโอ้โหไป
ดูเขาดิครับทุกคนดูความใจร้ายเขาปิดไมค์ปิดหูไปหัวลอเยาะ
ไม่
เขาไปหัวลอเยาะพวกเรา
ไม่ ไม่ลูกมากวน
ในคลิปชัวร์เลยกูว่าหนึ่งในคลิปชัวร์เลย
พี่ลูก มากวน
มาตรงนี้โอ้
เฮีย
ลูกมากวน
โหแล้วแบบ
เราเอาคืนยังไงดีวะเราเอาคืนยังไงเราต้องเก่งเว้ยพี่เราต้องเก่งเอาคืนด้วยกันเราต้องแชมป์เว้ยเกมเนี้ย
เมื่อกี้ลูกมากวน ไม่ไม่ ไม่ไม่ ผม
เราอย่าไปยอมเลย
โอเควะ
เดี๋ยวผมไปชุบให้ผมชุบให้พี่ผมชุบ
เราจะอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมเราต้องชนะเราต้องตลบหลัง
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเขาจะมาทาเราตกแรงไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่ใช
พี่
่
เชื่อใจผมผมชุบ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมมีเหรียญอยู่
เฮ้ยมีคนมา
พี่เพชร ซื้อยังพี่
มาเราจะไม่แพ้เด็ดขาด
มีคนมาเฮีย
อ้าว อ้าวพี่แก๊ส
พี่แก๊สเหรียญผมเยอะพี่แก๊สเหรียญผมเยอะ
ได้ พี่ต้องมาเก็บของพี่ก่อนที่เดิมก่อนแล้วพี่มันมีปืนไงไม่มีปืน
ไอ้เหี้ยมันมีคนมาไอ้สัตว์เอ
อ๋อ ผมมาช่วยแล้วพี่ผมมาช่วยแล้ว
้ย
ตรงบิ๊กมันลงไม่ได้เดี๋ยวตาย ไม่ยอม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 
เชี่ยแล้วของผมเยอะมากพี่เยอะมาก
ไม่ยอม ไม่ยอมให้เขาได้คลิปเด็ดขาดเลยมาแกล้งได้เลย
แล้วเมาส์มันบั๊กไอ้เหี้ยมันกดซื้อไม่ได้
ไม่เร็วพี่เอ็กเขาจะเอานั้นอยู่พี่เอ็กไปอยู่ไปช่วยพี่เอ็กก่อนดิไปเอาเหรียญมาก่อนสามัคคีก่อนเร็วลืมความแค้นที่มี
เออพี่มาช่วยผมก่อน
เอากูเกิดให้ได้
เนี่ย
เร็วๆคนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวผมชุบให้เนี่ยพี่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ใจเย็นใจเย็น
นี่อยู่ในบ้านไหม
พี่เราจะต้องชนะเราจะต้องชนะ
ใช่ใช่ใช่เราทำได้เราทำได้
พี่เอ็กอยู่บ้านไหม
เหรียญผมมีประมาณ20เหรียญไอ้บอล20ลูกพี่ตัวนั้นแม่งเหี้ยเอ้ย
นี่ผมไม่ได้มาไอ้นี่พี่ผม
ไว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 
ผมน่าจะไอ้บอลปิดไปก่อนแม่ง
เจอละ
ตั้งใจละ
เฮ้ย
เดี๋ยวแกล้งกูเหรอแกล้งกูเหรอไล่เลย
โอ้โห
โอ้ยพี่สองสามตัวเลย
โอ้ xpension แตก
มองหน้ากูไว้เลยพี่กี่มึงมองหน้ากูไว้เลย
โอ้หลังด้วย
พี่มึงไปช่วยกูให้ได้พี่โอ้โห xpension ล่วงแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าว
โอ้
อ้าว
โหไอ้เหี้ย
เลยว่ะชัดเลยว่ะเขามาแนวนี้เขามาแนวนี้เขามาแนวนี้
พี่อย่าออกขวาพี่ออกซ้ายพี่ไปทางนี้ไม่ได้พี่เชื่อผมผมเห็นหมด
ไอ้ศพบิ๊กอยู่ไหนอะ
ตรงไปผมอยู่ในร้านขายของข้างล่างนั่นแหละออกซ้ายไปอีก ออกซ้ายไปพี่เชื่อผม
เก็บเหรียญไปแล้วนะ
พี่แกช่วยผมด้วย
พี่เราต้องชนะพี่ว่ามันเอาไปไม่หมดอู
พี่แกช่วยผมด้วย
จริงๆจริงๆ
มันกดเหรียญทีเดียวมันไปทั้งแถบเลย <laughs> ไม่ได้แยกเหรียญ
เออมันเอาไปไม่หมดมันเอาไปไม่หมด พี่ว่าเรา รอดในนั้นแหละเอ้ยเชี่ย
ไม่ เฮ้ยพี่
โอ้ไม่แตกไม่แตก
โอ้สองตัวเลย
สวยมีตัวล่างมาอีกตัวหันึ่ง
หล งเข้าพี่หลังเข้า เฮ้ย
มันดันมาหาพี่ตัวหนึ่งนะระวัง
นั่นแหละ นั่นแหละมันมีเหรียญ
อุ้ย
ไอวอ
เชี่ยแม่งเยอะมากเลยแบบไม่มีไอวอลอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้ไปอยู่ในคลิปช่อง exp Channel ในฐานะผู้โดนแกล้ง
ไม่ใช่ไม่ได้แกล้ง
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ไม่ได้แกล้งจริงๆ
สวัสดีและราตรีสวัสดิ์ -120 แต้ม
ไม่ ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้แกล้ง
โอ้
อ่ะ ผม สาบานเลยสาบานเลยเอา
ย
นี่
เชี่ยโอ้โหเครียดเลยอ่ะบนหัวเลยดอกบนฟ้ามาจากไหน
ไม่ไอ ผมเรียกว่าลืมบอกพี่ไงเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้แฟนเรียก
เกมแรกอ่ะเกมแรกอ่ะบอกว่าปุ่มไม่ดีลงรถไม่ได้ ลงรถไม่ได้เก่ง
เอางี้พี่แก๊สเดี๋ยวผมรับผิดชอบแล้วกัน
ไม่ได้ยังไง
เดี๋ยวผมเอาไอดีพี่แก๊สไปไต่แรงให้
เออ
เอาไหม
เรียนได้อย่างนี้
อ่าเดี๋ยวผมเอาไอดีพี่แก๊สไปไต่แรงให้
นะ คอมเมนต์ผมจะไปคอมเมนต์แฉผมจะไปคอมเมนต์แฉ
ได้ถ้าแรงพี่ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวผมหน้าขาวหน้าโพสหน้าเฟซเลย
ดอกเนี่ยลงมาเก่งนะลงมาเก่ง
ไม่ ไม่ใช่ AirDrop มันเป็นข้อผิดพลาดพี่เมียเรียกพอดีพี่เมียเรียกพอดี
ว่าอายุ เขา ว่าเขามึงก็ กับกูเนาะ เอาของพี่แกโยนให้กูยังว่าอยู่พี่โยนช้าเหรอวะถ้าช้ามันเป็นแบบอะไรวะเนี่ยมันหงุดหงิดแต่แบบ
ค่อยๆโยนด้วยนะ
มันแบบอะไรแบบ
โอ้โห โอ้พี่ผมไม่ได้วางแผนมา ไม่ผมไม่ได้เป็นคนใจร้ายใจดำขนาดนั้นพี่ใครจะไปฆ่าพี่ได้ลง
เอาเหี้ย เอาเหี้ย
คนนี้นี่แย่งเก่งเบอร์หนึ่ง
ไม่ โอเคพี่เดี๋ยวพี่แก๊สส่งไอดีมาเด้อเดี๋ยวผมไปไต่แรงให้
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ